สบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์อะไรทุกสิ่งจะประวิงอะไรกันเราจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์อะไรทุกสิ่งจะประวิงอะไรกันเราจึงตบมือพัน เดี๋ยวเพลงต่อไปช่วยกันร้องนะครับไม่ได้มีใครร้องเลย ฮิปโปพร้อม สามสี่ ฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 เอ้าฮิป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  สำหรับบทเพลงต่อไปเตรียมพร้อมนะครับ ด้านล่างด้านล่างช่วยกันช่วยกันเต้นได้นะครับพี่ที่มีชื่ออยู่ด้านบนก็ช่วยกันเต้นได้นะครับ ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญนะครับพี่ พี่อิงนะครับพี่อิง